พรีวิวคู่ของเยอรมันแล้วก็ฮังการี ก็คู่นี้หลังเกมเนี่ยไม่มีซื้อขนมแจกแน่นอน
ค่ะ
นะครับคือดูสนุกได้เลยทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับซึ่ง คู่นี้ ถ่ายทอดสดทาง Thairath ความมันนะครับ อันนี้ดูได้เลยเต็มๆเพราะว่า เอาตรงๆเลยคือเราได้คู่แบบ ก็เฉลี่ยกันออกมาเนาะแต่ก็ได้ทีมระดับที่มีลุ้นแชมป์มาถ่ายเหมือนกันนะครับซึ่ง5นัดหลังสุดเยอรมันเนี่ยชนะ4เสมอ1ก็คือเสมอยูเครนในเกมอุ่นเครื่องซึ่งยูเครนเนี่ยก็มาในยูโรครั้งนี้ด้วยนะครับไม่มีผู้เล่นเจ็บจากเกมประเดิมสนามทุกคนพร้อมนะครับ
ค่ะ
ในการลงตัวจริงหมดส่วนฮังการี5เกมหลังสุดชนะ3แพ้2อุ่นเครื่องในแพ้ไอร์แลนด์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ยังคงต้องรอ ทดสอบความฟิตของคาลัมสไตรส์และก็ทางโลอิกเนโก้ที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ลงด้วยส่วนผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหาพร้อมหมด5เกมหลังสุดที่เจอกันเยอรมันชนะ2เสมอ2และฮังการีชนะไป1อ้าวก็ดู ไม่ถึงขนาดเหนือกว่ามากนะ
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้เจอกัน บ่อยอาจจะเป็นสถิติเก่าก็ว่าไปนะครับแต่ฟอร์ม
อืม
นัดแรกของเยอรมันคือต้องยอมว่าดุดันจริงๆนะครับเจอตัวจริง
ค่ะ
4-2-3-1 ของเยอรมันมาเรโอ นอยเออร์โจชัวคิมมิชนะครับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ โจนาธานทามีมักซิมิเลียนบิเทลสตัดนะครับมีโรเบิร์ตอันดริชมีโทนี่โครสฟลอเรนเวิร์สแล้วก็อิลคายกุนโดกันจามามูเซล่าแล้วก็คายฮาวเวต ดูหน้าแล้วนี่ก็ จริงๆต้องโทมัสมุลเลอร์ที่ยังอยู่ใช่ไหมแต่ช่วงหลังก็มันก็
ค่ะ
คล้ายๆว่าเป็นตัวเปลี่ยนที่ดีนะกันนะครับ
อืม
ส่วนฮังการีมา 3-4-1-2 นะครับปีเตอร์กูลักซี่มีทางวิลลี่ออบานอดัมแลงอาติลาซาไลนะครับเบนเดกัตโบล่าดัมนากี้อันดัสเชเฟอร์มิลอสเคอร์เคส แล้วที่ดังๆหน่อยก็นี่แหละโดมินิกโซบอสไลนะครับ
ค่ะ
ก็ของลิเวอร์พูลซึ่งก็เป็นกัปตันทีม
กับตัดทีมที่อายุน้อย
ในฮังการีใช่ที่อายุน้อยสุดด้วยนะครับมีโรลันซาไลแล้วก็มี บาราบัสวาก้านะครับส่วนใหญ่ก็ เอาตรงๆอ่ะถ้าพูดกันตามหลักรู้จักโซบอสไลแหละ
ค่ะใช่
นะครับที่พอจะเห็นเขาเล่นแบบจริงๆจังๆแต่ของเยอรมันเนี่ยเรายังเห็นได้บ่อยครั้งเพราะว่าที่บ้านเราก็มีการถ่ายทอดฟุตบอลเยอรมันให้ดูกันบ่อยครั้งนะครับสถานการณ์ในกลุ่ม
ใช่ค่ะ
A ก่อนจะเตะเพิ่มเนี่ยก็เยอรมันเป็นจ่าฝูงนะครับ3แต้มเท่ากับสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าลูกได้เสียได้ดีกว่า ยิงบวกอยู่4ประตูสวิตบวกอยู่2นะครับแล้วก็ฮังการีกับสกอตแลนด์ยังไม่มีคะแนน โปรแกรมคืนนี้ ย้ำกันหน่อยนะครับ ก็มี 3 คู่ ก็นอกเหนือจากคู่เยอรมันกับฮังการีที่เราได้พูดไปแล้วถึงความพร้อมเนี่ย2
ค่ะ
ทุ่มดูก่อนเลยโครเอเชียเจออาร์เบเนีย นะครับโครเอเชียนี่แพ้มานะถ้านัดนี้รอบ
อืม
ไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ
ไปแล้วนะ แล้วก็พอคู่5 ทุ่มเป็นเยอรมันฮังการีนะครับย้ำเลย ไทยรัฐทีวีช่อง32ถ่ายทอดสดนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คู่สกอตแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์ตี 2นะครับเป็นช่อง MCOT
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน